กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข้าคูหากาพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยเบอร์ สิบหก รับรองว่าพี่น้องประชาชนคนที่เป็นฐานรากของประเทศไทยจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนโอ้ยเมียงเราโกนเลนกระโดงเวงสุรินทร์โอยดีที่สุดกับตัวท่าน ให้รางวัลชีวิตที่ดีที่สุดกับพืชที่ท่านได้ปลูก ไม่มีอะไรที่มนุษย์เราจะทำไม่ได้ วันนี้ ผมเล็งเห็นว่า มีพรรคการเมืองหนึ่ง ถือว่าเป็นพรรคการเมืองเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับเบอร์สิบหกนะครับคุณพี่ครับ ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับต้นๆของพรรคภูมิใจไทยครับแม่สะอิ่งคนยากจนตัวแทนของคนทำนาครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นโยบายจากพรรคภูมิใจไทยของเราพร้อมแล้วที่จะทำเรื่องดีๆเรื่องใหม่ๆให้แก่พี่น้องชาวสุรินทร์ก็เหมือนเมืองสุพรรณเป็นพรรคการเมืองของอำเภอ เพราะฉะนั้นทำไม เราต้อง อยากให้พรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคประจำจังหวัดสุรินทร์นั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยขอเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวในจังหวัดสุรินทร์ เงินครับอันนี้ก็คือน้องถุงเงิน อยากได้จริงๆไม่รู้ว่า ทำกันยังไงไม่รู้พอจับจับสวัสดีลูกหมอบได้ไงโอ้ยมันก็ขัดเหรอ ไม่เห็นคือนี่เนาะ เงินครับน้องถุงเงินสวัสดีลูกอ้าวยืน ไม่ต้องไถปลาหมอนะลูก ไม่ต้องไถปลาหมอ บอกน้องถุงเงินครับลูกชาติไม่ต้องคานครับน้องถุงเงินคานคุณต่อจะเข้าใจผิดครับน้องถุงเงินคนเดียวครับ ผมจะใช้คำว่าฐานรากของระบอบประชาธิปไตย พี่น้องที่รักและเคารพครับ ขบวนของเราจะเคลื่อนไปกราบไปสักการะ นะครับเจ้าพ่อ พระยาสุรินทร์ภักดี ขอขอบคุณสื่อมวลชนสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด ขอขอบคุณหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ขอขอบคุณเช่นเลยครับเราเดินตาม น้องถุงเงิน นะครับและน้องแนนซี่เป็นนางเอกไปแล้ว ถ้าเบิ่งทางโทรทัศน์ทุกช่อง ขอขอบคุณทุกช่องรวมไปถึงยิปทีวีขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีท่านลุงคำตาป้าสะอิ่งถ้าเลือกป้าสะอิ่งรับรองว่าพี่น้องเมืองสุรินทร์จะไม่ต้องสะอื้นอย่างแน่นอน เข้ากันละสองหมื่นโละหนี้กองทุนเงินล้าน ต้องประกาศก่อนว่าดีใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์จะได้มีพรรคการเมืองเป็นของเมืองสุรินทร์เอง ไม่ต้องไปยึดจมูกคนอื่นมา ยาจุลินทร์ภักดี พญาสุรินทร์ภักดี